สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง NoteforDev วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ มาคุยกันในซีรีส์ System Design ฉบับเข้าใจง่ายกันอีกครั้งนะครับ เคยไหมครับ เขียนโปรแกรมไปสักพัก แล้วเจอปีศาจตัวหนึ่งที่ตามหลอกหลอนเราไม่เลิก ปีศาจตัวนั้นชื่อว่า สถานะหรือ Status นั่นเองครับ หลายคนน่าจะเคยเจอปัญหาแบบนี้ ออเดอร์ลูกค้าจ่ายเงินแล้ว แต่สถานะในระบบยังขึ้นว่ารอชำระเงิน หรือของส่งถึงบ้านแล้ว แต่ระบบบอกว่ายกเลิก สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าบั๊กครับ แต่ไม่ใช่บั๊กธรรมดา มันคือบั๊กที่เกิดจากการจัดการสถานะที่ไม่ดีพอ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำภารกิจล่าบั๊กปราบปีศาจ status นี้ให้อยู่หมัด ด้วยอาวุธลับที่เรียกว่า State Diagram ครับ รับรองว่าดูจบปุ๊บ เพื่อนๆจะมองการออกแบบระบบเปลี่ยนไปตลอดกาล และเขียนโค้ดได้แม่นยำขึ้นแน่นอน เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ มาดูฝันร้ายที่โปรแกรมเมอร์ทุกคนต้องเคยเจอกันก่อนครับ ดูที่รูปนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวของเรา หรือในโค้ดของเรา เวลาที่เราไม่ได้วางแผนเรื่องสถานะให้ดี เรามีทั้งสถานะ Paid จ่ายแล้ว Processing กำลังทำ Shipped ส่งแล้ว Cancelled ยกเลิก ดูเผินๆเหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหมครับ แต่ลองจินตนาการดูสิครับ ถ้าจู่ๆระบบยอมให้เปลี่ยนจากส่งสินค้าแล้ว กลับไปเป็นรอจ่ายเงินได้ หรือแย่กว่านั้น คือสินค้าถูกยกเลิกไปแล้ว แต่ระบบดันส่งของออกไปเฉยเลย เส้นยุบยับในรูปนี้แหละครับ คือสาเหตุที่ทำให้ลูกค้างง และทีม support ต้องปวดหัว เพราะเราปล่อยให้สถานะมันกระโดดไปมาได้ตามใจชอบ โดยไม่มีกฎเกณฑ์ควบคุม วันนี้เราจะมาแก้ปมเชือกพวกนี้กันครับ
เพื่อให้เข้าใจคอนเซปต์ของ State Diagram ง่ายที่สุด ผมอยากให้เพื่อนๆ นึกภาพเกมต่อสู้ครับ ใช่ครับ เกมพวก Street Fighter หรือ Tekken นี่แหละ ตัวละครในเกมเนี่ยเขาจะมีกฎเหล็กอยู่ข้อหนึ่งครับ คือในเวลาหนึ่งจะเป็นได้แค่ 1 สถานะเท่านั้น ย้ำนะครับ ทีละ 1 สถานะเท่านั้น เช่น ถ้าตัวละครกำลังยืนอยู่ เขาจะวิ่งไม่ได้ในเวลาเดียวกัน หรือถ้าเขากำลังกระโดด เขาจะนั่งไม่ได้ การที่ตัวละครจะเปลี่ยนจากยืนไปเป็นต่อยได้ มันต้องมีคนกดปุ่มโจมตีใช่ไหมครับ การกดปุ่มนั่นแหละครับ เราเรียกว่า Event หรือเหตุการณ์ และการเปลี่ยนท่าทางเราเรียกว่า Transition State Diagram ก็คือแผนที่ที่บอกว่าตัวละครหรือระบบของเราจะเปลี่ยนท่าทางได้ยังไงบ้าง เพื่อไม่ให้เกิดท่าแปลกๆ เช่น กระโดดเตะทั้งที่นอนอยู่ ซึ่งเป็นไปไม่ได้ในความเป็นจริงครับ
โอเคครับ พอเห็นภาพจากเกมแล้ว เรามาดูนิยามแบบโปรแกรมเมอร์กันหน่อยครับ แต่สัญญาว่าจะไม่งง สรุปแล้ว State Diagram คือเครื่องมือที่ใช้บันทึกพฤติกรรมของระบบครับ มันเล่าเรื่องราวชีวิตของ Object หรือข้อมูลหนึ่งก้อน ตั้งแต่เกิดจนตายว่ามันผ่านอะไรมาบ้าง องค์ประกอบสำคัญมีแค่ 3 อย่างจำง่ายๆครับ 1. State วงกลม คือสถานะณช่วงเวลานั้นๆ เช่น รอชำระเงิน หรือจัดส่งแล้ว 2. Transition ลูกศร คือเส้นทางที่บอกว่าจากจุด A ไปจุด B ได้ไหม 3. Event ข้อความกำกับครับ เช่น ลูกค้าโอนเงินมา แอดมินกดยืนยัน สิ่งนี้แหละที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนสถานะ ถ้าเข้าใจ 3 คำนี้ เพื่อนๆ ก็พร้อมจะวาดไดอะแกรมแล้วครับ
ตรงนี้สำคัญมากครับ ดอกจันไว้เลยครับเพื่อนๆ มือใหม่หลายคนหรือแม้แต่รุ่นเก่าชอบสับสนระหว่าง State Diagram กับ Flowchart ถามว่ามันต่างกันยังไง ดูง่ายๆครับ Flowchart เน้นเรื่องขั้นตอนครับ ทำ A เสร็จไปทำ B ต่อ แล้วไปทำ C มันคือการไหลของงาน Workflow มันไม่ค่อยมีการรอครับ มันทำไปเรื่อยๆ แต่ State Diagram พระเอกของมันคือการรอครับ ระบบจะอยู่ในสถานะ รอชำระเงิน นิ่ง ๆ รอไปเรื่อย ๆ จนกว่าจะมีเหตุการณ์ ลูกค้าโอนเงินเข้ามา มันถึงจะขยับไปสถานะต่อไป สรุปง่ายๆ เพื่อตอบโจทย์ Google นะครับ ถ้าอยากรู้ว่าระบบทำอะไร what it does ใช้ flowchart ครับ ถ้าอยากรู้ว่าระบบเป็นอะไร what it is ใช้ state diagram ครับ
เอาละครับ ทฤษฎีจบแล้ว เรามาลงมือทำเวิร์กช็อปกันจริง ๆ ดีกว่า สมมุติว่าเรากำลังจะสร้างระบบร้านค้าออนไลน์ e-commerce สักเว็บหนึ่ง ขั้นตอนแรกอย่าเพิ่งลากเส้นครับ ให้เพื่อนๆนั่งนิ่ง ๆ แล้วจินตนาการก่อนว่าออเดอร์หนึ่งใบมีสถานะอะไรได้บ้าง list ออกมาให้หมดครับ ในตัวอย่างนี้ผม list มาได้ประมาณนี้ครับ pending payment อันนี้คือสถานะแรกสุด รอคนจ่ายเงิน Paid จ่ายแล้ว Processing กำลังแพ็คของ Shipped ส่งให้ขนส่งแล้ว Delivered ถึงมือลูกค้า แล้วก็พวกเคสไม่สำเร็จอย่าง Cancel ยกเลิก หรือ Refunded คืนเงิน เขียนชื่อสถานะพวกนี้ใส่กระดาษหรือ iPad รอไว้เลยครับ
ขั้นตอนที่ 2 เราจะเอารายชื่อเมื่อกี้มาวางลงบนกระดานครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ห้ามลืมคือ จุดเริ่มต้น initial state และจุดสิ้นสุด final state ครับ จุดเริ่มต้นในไดอะแกรม เรามักใช้วงกลมทึบสีดำครับ ลากลูกศรไปหา pending payment นี่คือจุดกำเนิดของออเดอร์ ส่วนจุดสิ้นสุด เราใช้วงกลมที่มีจุดข้างในเหมือนตาแมว หมายความว่าถ้าออเดอร์มาถึงตรงนี้แล้วคือจบภารกิจครับ ไม่มีอะไรต้องทำต่อแล้ว เช่น ส่งถึงแล้วหรือยกเลิกไปแล้ว
การกำหนดจุดจบสำคัญมากนะ เพื่อไม่ให้ข้อมูลมันค้างเติ่งอยู่ในระบบตลอดไปครับ ขั้นที่ 3 เรามาวาดสิ่งที่เรียกว่า Happy Path กันก่อนครับ คำนี้โปรแกรมเมอร์ใช้บ่อย มันคือเส้นทางที่โลกสวยที่สุดครับ <laughs> คือทุกอย่างราบรื่น ไม่มีใครยกเลิก ไม่มีใครโกง เริ่มจากรอจ่ายเงิน pending พอ user จ่ายเงินปุ๊บ event user pays ก็ไปเป็นจ่ายแล้ว paid จากจ่ายแล้ว admin กดยืนยัน event admin marks shipped ก็ไปเป็นส่งแล้ว shipped ไปเรื่อยๆ จนจบที่ส่งถึงแล้ว delivered สังเกตนะครับว่าบนลูกศรหรือ transition ผมจะเขียนกำกับไว้เสมอว่าเกิดอะไรขึ้นมันถึงเปลี่ยนสถานะ การเขียนกำกับแบบนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญ มันทำให้ทีมงานทุกคนอ่านแล้วเข้าใจตรงกันครับ
แต่ชีวิตจริงมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปใช่ไหมครับ เราต้องมาทำขั้นตอนที่ 4 คือเพิ่ม unhappy path หรือเส้นทางที่ไม่คาดฝันครับ ลองถามตัวเองดูครับ ถ้ารอจ่ายเงินนานเกินไปล่ะ ต้องมี event payment timeout เด้งไปสถานะ cancelled ยกเลิกโดยอัตโนมัติไหม ถ้าจ่ายเงินแล้วแต่ลูกค้าเปลี่ยนใจกระทันหัน ต้องมีเส้นจาก paid วิ่งไป cancelled ได้ด้วย หรือถ้าส่งของไปแล้วของพัง ลูกค้าขอคืนเงิน ก็ต้องมีเส้นจาก delivered ไปหา refunded เห็นไหมครับ พอเราเริ่มลากเส้นพวกนี้ เราจะเห็น logic ของระบบชัดขึ้นทันที ว่าเราต้องดักเคสไหนบ้างในโค้ดของเรา
ขั้นตอนที่ 5 อันนี้จะ Advanced ขึ้นนิดนึง แต่ทำให้ไดอะแกรมเราสมบูรณ์แบบครับ คือการใส่ guard และ Action Guard คือยามเฝ้าประตูครับ สังเกตที่วงเล็บก้ามปู เช่น return window valid แปลว่าจะเปลี่ยนสถานะไปเป็นคืนเงินได้ ก็ต่อเมื่อยังอยู่ในระยะเวลาประกันเท่านั้น ถ้าหมดประกันแล้ว เส้นนี้ห้ามผ่าน นี่คือการป้องกัน business logic ผิดพลาดครับ ส่วน Action คือสิ่งที่ระบบแอบทำระหว่างเปลี่ยนสถานะ สังเกตเครื่องหมาย slash นะครับ เช่น slash send tracking email แปลว่าทันทีที่เปลี่ยนเป็นสถานะ shipped ให้ระบบส่งอีเมลหาลูกค้าด้วยนะ การระบุละเอียดแบบนี้โปรแกรมเมอร์เห็นแล้วยิ้มเลยครับ เพราะไม่ต้องมานั่งเดาว่าต้องทำอะไรตอนไหน
แทนแทน และนี่คือหน้าตาของ State Diagram ที่เสร็จสมบูรณ์ครับ เพื่อนๆดูสิครับ จากตอนแรกที่เรานึกภาพไม่ออก หรือเห็นเป็นเส้นยุ่งเหยิง ตอนนี้มันกลายเป็นแผนที่ที่ชัดเจนมาก เราสามารถไล่นิ้วตามเส้นได้เลยว่าออเดอร์จะวิ่งไปทางไหนได้บ้าง และที่สำคัญเราเห็นชัดเลยว่าเส้นไหนไปไม่ได้ เช่น จาก cancelled กระโดดไป ship นี่ไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน นี่แหละครับ คือพลังของ Visual Communication มันทำให้ PM Designer และ Developer คุยภาษาเดียวกันได้ครับ
แถมให้อีกนิดครับสำหรับสาย tech ที่อยากรู้ว่า แล้วเอาไปใช้จริงยังไง หลายคนวาดไดอะแกรมเสร็จแล้วก็ทิ้ง น่าเสียดายมากครับ เพราะจริง ๆ แล้ว State Diagram นี่คือพิมพ์เขียวชั้นดีในการออกแบบ Database เลยนะครับ เดี๋ยวหน้าถัดไปผมจะโชว์ให้ดูว่า เราจะแปลงกล่องสี่เหลี่ยมพวกนี้ ให้กลายเป็นตารางใน Database ได้ยังไง ภายในพริบตาเดียว ดูที่หน้านี้นะครับ เทคนิคมันง่ายมาก ทุกๆ กล่องสถานะ หรือ State ที่เราวาดไว้ในไดอะแกรม มันจะกลายไปเป็นค่าในคอลัมน์ Status ของตาราง Orders ใน Database ของเราครับ ถ้าใครใช้ MySQL หรือ PostgreSQL เรามักจะเก็บเป็นประเภท enum ครับ ดูโค้ดฝั่งขวานะครับ Status enum pending payment paid shipped เห็นไหมครับว่าชื่อสถานะในโค้ดมันตรงเป๊ะกับใน Diagram เลย การทำแบบนี้ทำให้ Database ของเรา clean มาก ๆ และเราจะไม่มีวันเผลอใส่ค่าแปลกปลอม เช่น ABC ลงไปในช่องสถานะแน่นอน เพราะ Database จะด่าเราทันทีครับ
มาถึงจุดพีคที่สุดครับ การเอาไดอะแกรมมาเขียน Logic ป้องกันบั๊กในโค้ด Business Logic ดูฟังก์ชัน Change Order Status นี้นะครับ เราสร้างตัวแปร valid transitions ขึ้นมา ตัวแปรนี้คือการลอกลายเส้นลูกศรในไดอะแกรมมาเป็นโค้ดเลยครับ ถ้าอยู่ pending ไป pay หรือ cancel ได้ตามเส้นที่เราลาก ถ้าอยู่ shipped ห้ามกลับไป pay เพราะไม่มีเส้นเชื่อมในโค้ด เวลาจะเปลี่ยนสถานะ เราแค่เช็คว่า new status มันอยู่ใน list ที่อนุญาตไหม ถ้าใช่ก็เปลี่ยน ถ้าไม่ใช่ก็ throw error ออกไปเลยครับ โค้ดชุดนี้แหละครับ คือเกราะป้องกันที่จะทำให้ระบบของเราไร้ช่องโหว่ บั๊กสถานะมั่วๆ จะไม่มีทางหลุดรอดเข้ามาได้ครับ
Mission complete ภารกิจล่าบั๊กของเราสำเร็จแล้วครับ สรุปสิ่งที่เพื่อนๆ ได้ไปในวันนี้ Clarity ได้ภาพที่ชัดเจน ทีมคุยกันรู้เรื่อง Safety ได้โค้ดและ Database ที่ปลอดภัย ป้องกันสถานะมั่ว Practicality ใช้งานได้จริง ไม่ใช่แค่วาดรูปสวยๆ ผมอยากให้เพื่อนๆ ลองเอา State Diagram ไปใช้กับโปรเจกต์ถัดไปดูนะครับ ไม่ต้องอลังการก็ได้ แค่เขียนใส่กระดาษก่อนเริ่มโค้ด ผมรับรองว่าชีวิตจะดีขึ้น 300%ครับ ถ้าชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ใครมีคำถามหรืออยากให้สอนเรื่องไหนอีก คอมเมนต์บอกกันได้เลย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ